ชนแบบเออ มองกันไงกัน
ตามคนเสื้อส้ม
อ่าเจอแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปขอนแก่นไหมคะไปเห็นไหม
เจ๊
ไป
ใหม่ฟ้าล่ะ
ไปของไฟไฟ
เดี๋ยวทำไฟให้
พี่จะทำป้ายไฟน้ำค้างแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เอาจริง
ถ้าใครไม่ไปขอนแก่นถือว่าหลุดเทรนค่ะตอนนี้ใครเขาก็ถามว่าไปไหนไปขอนแก่น มันมันอลังการมาก
ขอกำลังใจโหวตคู่จิ้นหน่อยดิ
โอเคขอกำลังใจโหวตคู่จิ้นนะคะสำหรับพีภูค่ะอย่าลืมโหวตคู่จิ้นเนสไฟนะคะ แล้วก็อ่า อ่าอะไรนะ ไฟที่ไอดอลอย่าลืมโหวตด้วยนะคะไปโหวตยัง
ไอดอลที่โดนไม่ใช่ ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอลิซุปตาตัวเอลิปิดหน้าใหญ่เลยอ่ะ
สัมภาษณ์เลยค่ะ
สัมภาษณ์ซุปตาเอลิดีกว่า
เขาเป็นเขาเป็นพิธีกรรายการแก๊งเฮฮาหน้าหน้าสวยเฉพาะหน้า
อันนี้พิธีกรภาคสนามใช่ไหมเนี่ย
เอลิออกเลยลูกจะพาพี่เต้นไปไปไปออกอ่ะ
เอาเอลี่ถือ
เอลี่อย่าเอลี่มานี่เล่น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 เร็วเร็วเร็ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งเอลี่จะล้มอย่าวิ่ง
ทำไม มันไม่พูดมากันจังวะ มันมีอะไรนักหนาวเนี่ย
อะไรเนี่ย
เซ็นเรตติ้งค่ะเซ็นเรตติ้ง
อันนี้พาเดินห้าง
เออเดินออกจากโลแล้ว เอาอีกนิดนึงให้ครบรอบ นะคะนี่ก็ วันนี้มีการมีเรียนมีการพาแฟนคลับเดินชมเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ไปไหนอ่ะ
แก้วหรือเปล่า
ไม่รู้จะไปไหน
หนูไม่รอพี่โอ๊ก่อนเหรอ
อะไรอะไร
หนูไม่รอพี่โอ๊ก่อนเหรอ
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน ก็ติดติด
พี่จุ๊บเค้กก่อนเลยจุ๊บเค้กก่อนไหน
อย่างนี้อย่างนี้ของโซ่อย่างนี้ของโซ่มั่ว
น่ารักจังเด็ก
<laughs>
ไม่หนักหรอ พี่
อะไรนะ
อะไร
อะไรวะ
ฟ้าหลัง
ไม่เมื่อกี้บอกเนทแล้วเนทเข้าใจ
อะไรหรออะไร
ฝรั่งไงชื่อบ้านใหม่
บ้านใหม่
พี่โดมตั้งให้
โอเคโอเค ฝรั่งฝรั่ง
ระวังลูกเอลี่
เอลี่ระวังเดินดีๆ